เผยความจริงชีวิต คณิต เขียวเซ็น ไร้ข่าว 20 ปี หากใครอยู่ในช่วงวัย 40 ปีขึ้นไปจะต้องรู้จักผู้ชายคนนี้ เขาคือคณิต เขียวเซ็น อดีตนักแสดงและนักร้องชื่อดังที่เข้าสู่วงการมาตั้งแต่เด็ก โดยการถ่ายแบบและเป็นนักแสดงของค่ายกันตนา ฝากผลงานการแสดงไว้หลากหลายหลายเรื่อง ละครที่อยู่ในความทรงจำของคนดูคือเรื่องเกาะมหัศจรรย์และชีวิตเปื้อนฝุ่น และเรียกได้ว่าเขานั้นเป็นอดีตขวัญใจที่ใครๆหลายคนเลยก็ว่าได้ เพราะอดีตดาราดังคณิต เขียวเซ็น ที่เรากล่าวถึงเป็นที่รู้จักเมื่อราวๆ 15-20 ปีก่อน แต่ปัจจุบันหนึ่งคณิต เขียวเซ็นได้หายหน้าไปจากวงการบันเทิง ไร้ข่าวคราว ด้วยความที่รักในเสียงเพลง หนึ่งคณิตก็ได้เพียรพยายามฝึกฝนด้านการร้องเพลงจนได้ออกเทปอย่างที่ใฝ่ฝันไว้ โดยอัลบั้มแรกชื่อ ขอใจใส่กระปุก ก่อนจะเข้ามาเป็นศิลปินในค่ายคีตาอันโด่งดังสมัยนั้น และมีอัลบั้มชุดที่ 2 ในชื่อ ความเป็นหนึ่ง อย่างไรก็ดีในปี 2546 มีข่าวว่าดาราหนุ่มหน้าหวานคณิต เขียวเซ็น ได้ยกไตข้างหนึ่งให้กับพ่อของเขาด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆของเขาเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นข่าวคณิต เขียวเซ็นก็เงียบหายไป และมีข่าวว่าเขาแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกา สอดคล้องกับรายการดังที่ระบุว่า คณิต เขียวเซ็นชีวิตสุขสบายในอเมริกา และเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองชอบ โดยแต่งงานแล้วกับผู้ชาย ซึ่งเป็นน้องชายเจ้าของเวอร์ซาชา อย่างไรก็ตามยังไม่รู้ว่าข่าวของคณิต เขียวเซ็นจริงเท็จแค่ไหน แต่หลายเสียงก็ออกมายืนยันว่าได้เจอคณิต เขียวเซ็นที่มาแล้ว กระทั่งหลังจากนั้นความจริงกระจ่างอีกครั้ง คณิต เขียวเซ็นใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาพร้อมกับร้องเพลงให้กับร้านอาหารไทย และช่วยคุณแม่บุญธรรมที่มีชื่อว่านิออนแก้วประกายออกร้านตามงานต่างๆ สำหรับในเรื่องที่ว่าเจ้าตัวนั้นได้แต่งงานกับน้องชายของเจ้าของเวอร์ซาเช่นั้น เรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นความจริงแต่อย่างใด เพราะจีอันนี่ เวอร์ซาเช่ที่จากไปนั้นมีแต่พี่ชายชื่อซานโต และน้องสาวโดนาเทลล่า